ไปต่อกันเลยครับ
อีกหนึ่งเรื่องนะคะคุณผู้ชมคะมาดูในเรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างค่ะปรากฏว่าตอนนี้นะคะพบว่า GDP ในประเทศไทยของเราในไตรมาสแรกนะคะในปี 2566 เนี่ยเติบโตขึ้น 2.7% ด้วยกันค่ะปัจจัยหลักเลยนะคะก็มาจากในเรื่องของการท่องเที่ยวที่ช่วยหนุนภาคการบริการค่ะ คณะรัฐมนตรีนะคะได้รับทราบภาวะเศรษฐกิจไทยไตรมาสแรกของปี 2566 และแนวโน้มในปี 2566 โดยสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้รายงานตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือว่า GDP เศรษฐกิจไตรมาสแรกนะคะ 1/2566 พบว่าขยายตัว 2.7% ปรับตัวดีขึ้นจากไตรมาสก่อนหน้านี้นะคะที่ขยายตัวเพียง 1.4% เท่านั้นมีปัจจัยสำคัญมาจากการขยายตัวของภาคบริการโดยเฉพาะในสาขาที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวค่ะแล้วก็รวมไปถึงการผลิตในภาคการเกษตรขณะที่การอุปโภคบริโภคขั้นสุดท้ายของเอกชนและรายรับจากการบริการต่างประเทศยังคงขยายตัวต่อเนื่องค่ะ
สำหรับแนวโน้มเศรษฐกิจไทยนะครับในปี 2566 คาดว่าจะขยายตัวในช่วง 2.7 ถึง 3.7% โดยมีปัจจัยจากการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวครับ การขยายตัวอย่างต่อเนื่องของการอุปโภคบริโภคภายในประเทศ และการขยายตัวของกลุ่มลงทุนทั้งภาคเอกชนและก็ภาครัฐ และก็มูลค่าของการส่งออกสินค้าในรูปแบบของดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับลดลง 1.6% ส่วนการบริหารเศรษฐกิจมหภาคในช่วงที่เหลือของปี 2566 นะครับจะให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนภาคการส่งออกของไทย เป็นการส่งออกสินค้าและการสนับสนุนการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวและบริการเกี่ยวเนื่อง การดูแลการผลิตภาคเกษตรและรายได้เกษตรกรจะให้ความสำคัญกับการเตรียมมาตรการการรองรับการผลิตสินค้าเกษตรที่ออกสู่ตลาดในช่วงฤดูกาลเพาะปลูกในปี 2566 นั่นเองครับ